สวัสดีทุกคนนี่ maria เองวันนี้ ฉันและเพื่อนๆกำลังทำการท้าทายที่แท้จริงใครจะสร้างบ้านสุนัขที่ดีที่สุดได้ฉันและพ่อจะสู้กับอีวานและสแตนลีย์แต่ละทีมมีสไตล์ของตัวเองตั้งแต่บ้านเล็กๆอบอุ่นไปจนถึงบ้านสุนัขแบบแก๊งสเตอร์เต็มรูปแบบในที่สุดผู้เชี่ยวชาญขนฟูของเราจะตัดสินว่าบ้านสุนัขของใครคือของจริงไปกันเถอะเดี๋ยวก่อนฉันเกือบลืมไปแล้ว ทุกคนฉันต้องการความช่วยเหลือจากพวกคุณไปหาปุ่มรูปหัวใจแล้วกดมันให้แหลกนี่จะทำให้เพื่อนๆมากขึ้นและทำให้วิดีโอของฉันอยู่บนสุด
Yeah, boy.
มาเลยมาเลยฉันกับพ่อคุยกันแล้วและเราตัดสินใจว่าจะสร้างบ้านโรงแรมสำหรับสุนัข
บ้านพักสุนัข นั่นต้องเยี่ยมมากแน่ๆ
Yep.
อย่าลืมกดไลค์และดูวิดีโอนี้จนจบเพื่อชมโรงแรมสุนัขที่ดีที่สุดที่คุณเคยเห็น
ตกลงถึงเวลาที่เราจะเริ่มสร้างโครงบ้านของเราแล้ว
ไปที่โกดังกันเถอะแล้วเอาวัสดุมา
ดังนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะสร้างบ้านหมาของเราในสไตล์แก๊งสเตอร์และ street ที่เต็มไปด้วยอารมณ์และความเข้มข้น
นี่จะเป็นบ้านหมาที่เจ๋งที่สุดในเมืองนี้เลย
ทุกคนช่วยคอมเมนต์ด้านล่างหน่อยว่าคุณจะสร้างบ้านหมาแบบไหนผมอยากเห็นไอเดียของคุณจริงๆ
พูดจริงๆนะผมมีไม้ที่สมบูรณ์แบบสำหรับทำโครงอยู่แล้ว
พ่อเราจะใช้สิ่งนี้ยังไง
นั่นคงไม่ง่าย แต่ฉันเป็นมืออาชีพฉันมีสกรูและไขควง
อีวานเอาเครื่องมือมาฉันต้องการเลื่อยฉันต้องการตลับเมตรฉันต้องการน้ำอัดลมฉันต้องการสว่าน
เออคุณพูดว่าอะไรเป็นอย่างแรกนะก็ได้ตามใจเธองั้นมาเริ่มกันเถอะมาเริ่มทำงานกันเลย
maria คุณไม่ได้ช่วยเลย
นั่นเป็นความผิดของคุณ
เสร็จแล้วแล้ว
ตอนนี้มาทดสอบความแข็งแกร่งของสิ่งนี้กันระดับแรกคุณมั่นใจหรือเปล่า
ใช่ไหม ลองดูอีกครั้งกันเถอะ
เอาล่ะตัดเลย
คุณใช้ตลับเมตรใช่หรือเปล่า
ใช่ไม่เป็นไรฉันจะตัดด้วยสายตาเชื่อฉันได้เลย
Stop it. Get some help.
พวกคุณทำบ้านพังได้ยังไงก่อนที่จะสร้างเสร็จ
ทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุม
Nope.
เกือบเสร็จแล้วจับมันไว้
สมบูรณ์แบบ
ตกลงตอนนี้เราจะเริ่มการเจาะแล้ว แล้วจะเอาไปวางตรงไหน
ฟังนะหยุดก่อนคุณจะทำให้ตัวเองเจ็บฉันรู้วิธีทำสิ่งนี้ฉันเคยต่อเลโก้มาก่อนจริงๆแล้วฉันจำได้ว่าต่อรถด้วยซ้ำ
ทำหน้าที่ของคุณให้ดี
แค่ดูฉันทำก็พอแล้ว
ฉันไม่เชื่อสิ่งที่เขาพูดเลย
ช่วยจับให้มันนิ่งได้ไหม
ทำไมมันถึงโยกเยกอย่างนี้
มันเป็นเครื่องมือที่มีปัญหาฉันมีความคิดที่ดีกว่าลองพลิกมันกลับด้านแล้วจับที่ด้านล่างกันเถอะ
ฉันไม่คิดว่านี่เป็นความคิดที่ดี
หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์เลย
ทำต่อไป
มาเลยคุณทำได้แน่นอน
ช่วยฉันหน่อยได้ไหม maria
ใช่ค่ะฉันกำลังช่วยคุณอยู่
ถึงเวลาติดตั้งผนังแล้ว เราน่าจะใช้การวัดสำหรับเรื่องนี้ตอนนี้ เราต้องตัดผนังนี้แล้ว
ไปหยิบเลื่อยมาสิ เร็วเข้ารีบหน่อย
Much, much, much later.
เอาละทุกคนดูดีมากเลยนะ
เป็นยังไงบ้างอีวา
ก็อย่างที่เห็นทุกอย่างเป็นไปตามแผน
ดีสำหรับคุณแต่คุณยังไม่มีโอกาส เพราะเรามีการสนับสนุน
สนับสนุนแบบไหนล่ะ
ผู้ติดตามของเราอีกอย่างนะทุกคนอย่าลืมกดติดตามตอนนี้เลยนะครับ
อย่างที่เห็นนะทุกคนเราสร้างบ้านหมาเสร็จแล้ว และเริ่มทาสีดำที่ด้านข้างแล้ว ตอนนี้เหลือแค่ด้านหน้าเท่านั้น
เอาล่ะ เพราะสีดำมันดูหงุดหงิดเกินไปเราเลยเลือกใช้สีฟ้าแทน ซึ่งมันเป็นสีฟ้าสไตล์แก๊งสเตอร์
ไปเลยพ่อมาเลย ไปเลยพ่อ ใช่คุณแข็งแกร่งมากจริงๆ อย่ายอมแพ้สู้ต่อไปนะ
maria เลิกใช้ลูกเล่นแบบผู้หญิงได้แล้ว คุณควรจะช่วยฉันจริง ๆ
แต่ฉันกำลังช่วยคุณอยู่ในใจ
Really?
พ่อคุณดีที่สุดเลย
โอโนเป็นสีที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆ
ถึงตาฉันแล้วไปกันเลย
นี่จะต้องออกมายอดเยี่ยมแน่ๆ
ดูสิว่ามันดูดีแค่ไหนแล้วมันดูน่าทึ่งมากจริงๆ
จริงๆ แล้วเมื่อเราทำผนังด้านหน้าเสร็จแล้ว เราจะใส่กราฟฟิตี้ลงไปมันจะดูดีขึ้นอีกด้วย
ตกลง maria เราจะทาสีผนังด้านหน้าของเขาอย่างไรดี
โอเค เราจะทาสีด้านนี้เป็นสีชมพูสดและด้านนี้เป็นสีชมพูอ่อนไม่ด้านนี้เป็นสีชมพูเบบี้ด้านนี้จะเป็นสีฟ้าอ่อน
ดูนี่สิทุกคนมันดูดีมากจริงๆ
เฮสแตนนายกำลังวาดภาพตัวเองอยู่ตอนนี้ดูดีมากเลย
หากนายพูดเรื่องอะไร ฉันสบายดีมากจริงๆ
ดูมือของนายสิ
โอ้ฉันตั้งใจทำแบบนั้นมันเหมือนสีฟ้าแบบแก๊งสเตอร์เลย อืมฉันคิดว่าปัญหานี้ไม่ work ฉันอาจต้องการน้ำหรืออาจจะเช็ดออกแต่ฉันชอบนะมันเหมือนรอยสักเลย
จริงๆ แล้วไม่ใช่ถ้าเราลองทาสีเป็นลายทางดูดีไหม
ไม่ นั่นมากเกินไปเราจะเลือกสีเดียวเท่านั้น
โอเคก็ได้ นายรู้ไหมลูกชอบฉัน และฉันชอบสีชมพูนายเข้าใจไหม งั้นเรามาทาสีชมพูให้มันเป็นสีเดียวกันเถอะ
เอาล่ะทุกคนเราจะวาดกราฟฟิตี้สุดเจ๋งที่มีคำว่าลุกมันจะดูดีมาก
จะมีทั้งหัวกะโหลกอาจจะมีดาวรอยเท้าหรือแม้กระทั่งไฟใครจะรู้ได้ล่ะ
ตอนนี้ดูดีมากเลย เพราะฉันชอบสีชมพู
ใช่ดูดีมากจริงๆ
เราเตรียมตัวมาอย่างดี ดังนั้นเราจะใช้แผ่นลายฉลุเหล่านี้ในการตกแต่งบ้านสุนัขของเรา เพราะมันต้องเป็นบ้านที่ดีที่สุด
ไอเดียเจ๋งมาก maria
ปรากฏว่าสีส้มไม่ค่อยได้ผลบนสีดำ ดังนั้นเราจะปล่อยให้มันแห้งเร็วๆ อาจจะประมาณ สิบ วินาทีแล้ว เราจะทาสีขาวทับแล้วค่อยทาสีส้มแล้วมันจะได้ผลเชื่อทุกคนนี่จะเป็นกราฟฟิตี้ที่ดีที่สุดเลย
คุณอยากทำท่ายูไหม
มาทำท่าอยู่กันเถอะ
แผนของฉันคือฉันจะวาดหน้าต่างเล็กๆตรงนี้ แล้วฉันจะใส่รอยเท้าหมาบางอันลงไป ดังนั้นมาเริ่มกันเลยดึงลงมา ว้าว ยอดเยี่ยมมาก
ฉันจะวางลูกหมาตัวนั้นไว้ตรงนี้ โอเค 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 มาเริ่มกันเลยโฮโฮ
เราสามารถทำตัว K ได้
ใช้เพิ่ม detail เข้าไปอีก
ฉันเปลี่ยนใจเล็กน้อย ดังนั้นฉันจึงสร้างหน้าต่างขึ้นมาแต่ก็มีรอยเท้าอยู่ในหน้าต่างด้วย ใช่สมองฉันเจ๋งจริงๆ
ว้าวฉันชอบหมาน้อยที่พ่อวาดมากเลย
ใช่ฉันวาดเพื่อนๆของเขาอยู่ตรงนี้ด้วย
น่ารักสุดๆเลย เฮ้เรามีอะไรตรงนี้น่ะ
ดูสิเรามีหน้าต่างนี้ แต่ข้างในหน้าต่างมีรอยเท้าสัตว์อีกอันหนึ่งคุณเข้าใจไหม
เข้าใจแต่ฉันว่าลุคอาจจะไม่เข้าใจหรอก
ไม่ฉันมั่นใจว่าเขาจะเข้าใจ แต่เขาไม่มีทางเข้าใจการเขียนของลุกได้แน่เขาอ่านไม่ออกเขาเป็นหมา
คุณหมายถึงอะไรนี่มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมานี่ไม่ดีขนาดนั้นหรอก
ดูสิมันอลังการขนาดไหน
โอ้ยก็แค่รอยเท้าหมาสองรอยเอง
แต่ยังไงก็ยังดูดีกว่าอะไรก็ตามนั่นแหละ
ตกลงคุณทำในแบบของคุณเราทำในแบบของเรา
โอเค
บายบายบาย
bye bye
L ถึง U ถึง K ถึง E คฤหาสน์หลังใหญ่สำหรับเจ้าหมาน้อยของฉัน
เอาล่ะมาทำธุรกิจจริงๆกันเถอะ
ทำขอบด้วยสีส้มกันดีกว่า
รู้ไหม ฉันจะเขียนชื่อลุกด้วยกระดูกมันจะดีกว่าเดิม
ไปทำอีกฝั่งกันต่อเลย
ดูสิมันสวยขึ้นเยอะเลย
โพสท่าเลยสแตนโพสท่าเอาท่าทางเท่ๆหน่อยเอาละมาเป็นแก๊งสเตอร์จริงๆกันเถอะตอนนี้สมบูรณ์แบบแล้ว
เลื่อนไปทางขวานิดหน่อยไม่ใช่ไปทางซ้ายตอนนี้ขึ้นขึ้นใช่ไม่ใช่ขวาทำไมคุณถึงไปทางขวาฉันบอกให้คุณไปทางซ้าย
แต่มันก็แปะตั้งแต่แรกแล้วนะ
เราควรติดสิ่งนี้บนผนังไหม ลูกจะเป็นหมาแก๊งสเตอร์ได้ไหม
ฉันคิดว่านั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมจริงๆ
เอาน้ำแข็งพวกนี้ออกจากคอฉันทีเถอะ ลูกจะกลายเป็นแก๊งสเตอร์เต็มตัวแล้ว
โรงแรมของเราจะได้กี่ดาวกันนะ ฉันลืมไปแล้ว
ห้าดาวแน่นอนเรามีโรงแรมที่ดีที่สุด
Yeah.
นี่แหละบ้านหมาโรงแรมห้าดาวหลังแรก
ดีที่สุด
ตอนนี้เราอยู่ที่โกดังของเราแล้วและเรากำลังจะหาของบางอย่างที่เราสามารถใส่ในบ้านของสุนัขได้
หวังว่าเราจะเจอของที่มีสไตล์แบบ street สวยๆขอโทษด้วยนะของแบบแก๊งไม่ใช่ของแบบนางฟ้า
โอเคลุยกันเลย
ลบอันนั้นออกไปเลย
โอเคมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
อีวานนายมีอะไรบ้าง
นายคิดยังไงกับบล็อกหมีทองคำสีทอง
ไม่ไม่ต้องพูดถึงเรื่องนั้นอันนี้เป็นเพชรทองคำแท้จริง
โอ้โห
งั้นฉันจะเล่าแผนของฉันให้ฟังนะ ฉันมีวิธีการออกแบบภายในตั้งห้าใบรู้แน่ๆว่าควรทำยังไง อย่างแรกเอาชามไปวางตรงนี้ เตียงวางตรงนั้น ลูกจะได้มองชามแล้วหิวตลอดเวลา หลังจากนั้นเขาก็จะเอาอย่างอื่นมาใส่อีกแล้ว มันก็จะออกมาดีสุดๆไปเลย ใช่
เราต้องมีชามข้าวหรือชามน้ำสำหรับหมาด้วย
คุณจำตะปูที่อยู่นอกหน้าบ้านได้ไหมคาต้านะวางอยู่ด้านบนนี่มันสไตล์ street จริงๆ
ฉันสัมผัสได้ถึงคุณในแบบแบดบอย
ไปหาไม้กระบองคู่กันเถอะ
กระบองนันชัก
เด็กดื้อ
โอ้ฉันนึกอะไรออกแล้ว
โอ้มีอะไรเหรอ
เฮ้ฉันเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าต้องไปรับหมาต้องไปรับลุกและเขาฟังฉันคนเดียวเท่านั้น ดังนั้นใช่คุณเป็นหัวหน้าโครงการของเราแล้วเข้าใจไหม
ไม่ต้องห่วงฉันจัดการได้แน่นอน ฉันจะไม่ทำให้คุณผิดหวังไอแวนโอเครักนะบายฉันจะชนะเรื่องนี้ฉันจะจัดการเอง
พ่อเอาของเข้ามาเร็วๆหน่อยทำไมถึงช้าจังขอบคุณครับพ่อโอเคงั้นเราจะวางเตียงตรงนี้
ฉันแค่พักผ่อนสักครู่ในขณะที่ไอแวนกำลังไปรับหมา ดูสิใช่แล้ว
สแตนลีย์ตกแต่งเสร็จหรือยัง
ทำไมต้องรีบ
ถ้าเธอว่าอย่างนั้นก็ได้ โอเคตอนนี้เรามีชามข้าวหมาแล้วนะ อาหารที่เขาชอบที่สุด
เสร็จแล้วจริงเหรอ
ฉันแค่กำลังพักผ่อนอยู่
เยี่ยมเลย เรามีของตกแต่งเพิ่มขึ้นอีกแล้ว
โอ้ สักครู่หนึ่งนะ โอ้นี่คือเตียงสุนัขที่สมบูรณ์แบบรีบไปลองกันเร็ว โอ้ลุกต้องชอบมากแน่ๆ โอ้ฉันต้องหาอะไรอีกไหม นี่คือการค้นพบที่สมบูรณ์แบบแล้วลำโพงบลูทูธเราจะมีระบบเสียงครบชุดในบ้านสุนัขของเราฉันสงสัยว่าสุนัขจะชอบฟังเพลงแบบไหน ยังไงก็ตามฉันมีหนึ่งแล้ว ไปเอาสองไปเอาสามแล้วเอาไปที่บ้านหมากันเถอะ
โอเค นี่ก็เพื่อให้ลุกได้ดูโชว์สุนัขรายการโปรดของเขา
They always ask the obvious questions. <laughs> Like, do you want a treat? I'm like, you think I'm sitting for fun?
ตอนนี้มาเริ่มตกแต่งบ้านสุนัขที่น่าทึ่งนี้กันเถอะ ฉันคิดว่าฉันจะวางเตียงสุนัขที่มุมด้านหลังตรงนี้ ต่อไปเราต้องมีของตกแต่งผนังเช่นโปสเตอร์ แบบนี้หนึ่งอันตรงนี้หนึ่งอันตรงนั้นสองอันข้างบน นี่อาจจะดูดีมากมาเริ่มติดตั้งพวกนี้กันเถอะตรวจสอบให้แน่ใจว่ามันตรง ดูสิว่าน่าทึ่งแค่ไหน
เพิ่มความบันเทิงสำหรับแขกของเรา
โอ้ใช่
โอเคพ่อ
ตอนนี้เรามาแขวนของตกแต่งสุดเจ๋งพวกนี้กันเถอะฉันจะวางดาบคาตานะไว้ตรงข้ามกันแบบนี้ เอาอีกอันไว้ฝั่งนี้นะ มันดูเท่และมีสไตล์ และตอนนี้มาเอานันชักมาที่นี่เอาอันสีแดงไว้ฝั่งนี้ แล้วเอาอันสีดำไว้ฝั่งนี้ และตอนนี้มาเอาของตกแต่งเพิ่มกันเถอะ
อ่าลุกจะต้องชอบสระน้ำโรงแรมของเราเปิดให้บริการสำหรับแขกแล้ว ตอนนี้เราต้องรอให้ไอแวนกลับมาพร้อมกับลุก
พวกเขาทำทั้งหมดนี้ข้างนอกได้อย่างไร ฉันเพิ่งทำข้างในเสร็จเองนะ
โอ้สแตนลีย์อย่าเอาออกไปมากเกินไป
มันเป็นเพราะว่าอีวานไม่อยู่ฉันต้องทำทั้งหมดนี้ ด้วยตัวเองฉันรู้สึกหิวมากจากการทำงานหนักทั้งหมดนี้ มันดูเหมือนโอรีโอขนาดเล็กเลยขอฉันลองชิมดูหน่อยนะ เออ แย่จัง เออไม่แย่ขนาดนั้น เดี๋ยว โอ้ฉันต้องเข้าห้องน้ำไอแวนอืมฉันต้องการให้คุณทำข้างนอกด้านหน้าให้เสร็จ
ฉันมีเหตุฉุกเฉินโอ
โอเคทุกคนฉันได้สุนัขมาแล้ว เขารออยู่ข้างนอกเขาตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นบ้านสุนัขของเขา ฉันยังได้ของเล่นเจ๋งๆนี้ มาด้วยหวังว่าทุกอย่างจะเสร็จสิ้นแล้วไปดูกันเถอะสแตนลีย์ สแตนสแตนคุณรู้ไหมว่าสแตนอยู่ที่ไหนตอนนี้
ลองเช็คโทรศัพท์ของคุณดูไหม
โอเคได้เลย ฉันจะทำโอ้มีข้อความจากเขาอยู่หลายข้อความเลย อ้าวดูเหมือนว่าเขามีเหตุฉุกเฉินบางอย่าง เออ ใช่ฉันไม่สามารถปล่อยให้บ้านสุนัขของฉันดูแบบนี้ ได้เมื่อดูที่โรงแรมของคุณ ฉันควรเริ่มงานได้แล้ว
ฉันมั่นใจ หนึ่งร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ว่าลูกจะเลือกโรงแรมของฉัน
ขอโทษนะ โรงแรมของเรา
ใช่ ของคุณ โรงแรมของเรา
ตกลงอย่ามัวเสียเวลากันเลย อีกหนึ่งที่นี่ ฉันยังซื้อแทรมโพลีนนี้ ให้สุนัขด้วยฉันมั่นใจว่าเขาจะต้องชอบมันแน่ๆไปหาของเพิ่มกันเถอะ เขาจะไม่ใช่แค่สุนัขนักเลงเท่านั้น แต่เขาจะเป็นสุนัขนักกีฬาด้วยดูนั่นสิ
ไอแวนเสร็จหรือยัง
ใช่ฉันเสร็จแล้วทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว
โอเคนำสัตว์เข้ามา
ใช่ใช่ฉันกำลังมา
maria ขอฉันตรวจโรงแรมของคุณได้ไหม
แน่นอน
โอ้โห มีจอมอนิเตอร์สำหรับเขาด้วยนี่ทั้งหมดเพื่ออะไรกัน
บริการห้องพักเรามีขนมของใช้ในห้องน้ำเสื้อผ้าและของเล่นมากมาย
นี่น่าทึ่งมาก แต่ของเราดีกว่า
แต่มันไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะตัดสิน
ลุกกำลังมา และนี่คือสัตว์ร้าย ไปกันเถอะลุก โอเคลุกคุณสามารถเข้าไปข้างในได้ คุณชอบห้องนี้ไหม คิดว่าเขาจะเพลิดเพลินกับอาหารไหม นี่คือเตียงสำหรับคุณ ฉันดีใจที่ได้อาหารมาดูเหมือนว่าเขาจะชอบบ้านของฉันมากกว่า
ใช่ เพราะว่าเขายังไม่ได้ไปของฉัน ใช่ดูสิ คุณชอบห้องของฉันใช่ไหม เขาก็ตรงไปที่อาหารทันที คุณชอบเตียงหรือเปล่า ใช่ไปที่เตียงคุณอยากดูการ์ตูนไหม คุณอยากเล่นกับของเล่นที่คุณชอบไหม จับไว้สิ บูมใช่ เด็กดีมาก เขาชอบบ้านของฉันมากกว่า
มันควรจะเป็นนักเลง ฉันมีดาบคาตาน่าให้คุณ
ตามชื่อเลยโรงแรมห้าดาว มีแต่สิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น
เฮ้ลุกมาเถอะกระโดดไปกับฉันมีแทรมโพลีน มีอุโมงค์มีสนามอุปสรรคมาเถอะฉันทำทุกอย่างเพื่อเธอแล้ว
Thousands of tears later.
ลุกกลับมาที่บ้านของฉันแล้ว
เขาแค่กินอาหารเท่านั้น
ไม่ใช่เขาไม่ได้ทำแบบนั้น ใช่เขากำลังสนุกกับของเล่นอยู่
แล้วเราจะตัดสินใจยังไงดี เขาไปทั้งสองบ้านในระยะเวลาเท่ากันเลย
ฉันคิดว่าเราควรให้ผู้ติดตามของเราตัดสินใจ
Nice.
ถ้าพวกคุณช่วยแสดงความคิดเห็นด้านล่างว่าชอบบ้านสุนัขหลังไหนมากกว่ากันจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ว่าใครเป็นผู้ชนะเจอกันครั้งหน้าบ๊ายบาย
แล้วเจอกันครั้งหน้าบ๊ายบาย